ได้ เดี๋ยวเราจะไปส่องยายหลอดผัดกะเพรากัน
ยายหลอดผัดกะเพรา ยายหลอดผัดกะเพราอะไรนะ
อือฮึ เอ่อกับเตาอั้งโล่นะคะ
เตา เตาอะไร
อ่าฮะ ไม่ใช่เตาแรงดันนะ แต่ว่าเตาแรงดันเขามาขออ้อยอิงอ้อยอาศัยยายหลอดไหม้แล้ว <laughs> อืม เอ้ยอืมเอาละนะครับควันขโมงโฉงเฉงเลยนะเย หอมอร่อย วันนี้เอาข้าวนิดเดียวนะ
โอเค
<coughs> อิ่มยันพรุ่งนี้อ่ะยายหลอดทำอ่ะ <coughs> โอ้ยชื่นใจโล่ง แบบนี้อร่อยจริง อือหือ นี่นะครับผัดกะเพราจากเตาถ่านเขาบอกว่าผัดกะเพราเตาถ่านมันจะหอมทำยังไงให้หอมทำยังไงโดยการใช้เตาแรงดันนะคะมาซ้อนเตาถ่านนะคะแต่มันก็ยังเป็นเตาถ่านอยู่เนี่ย นะมันหอมเพราะว่ายายหลอดทำไหม้ไปแล้วอ้าวไม่ใช่ อืม โอ้โหหอมจริงๆหอมจริงๆ โอ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วทุกคนเนี่ยหมดแกลลอนเนี้ยแหละอืมพอ
จริง
อืมแล้วหลอดตักข้าวให้หนูครึ่งจานที่นหลอดเคยตักนะ
นิดเดียวเหรอ
อืม ย่าย่าย่านี่อยู่นี่เพลิงยายหลอดค่ะ
เออ
เดี๋ยวดูนะยายหลอดเขาทำที่นั่งให้ยงใหม่
เออ
เออคนแรกเลยยายหลอดเขาว่ารังสรรค์ เดี๋ยวจะพาออกไปดูที่นั่งใหม่นี่ค่ะผัดกะเพราเอ่อฉบับยายหลอดนะคะผัดกะเพราหน่อไม้ค่ะเขาเรียกหน่อไม้ต้นอะไรนะหลังบ้านเราอะ
ไข่หวาน
ไผ่หวานผัดกะเพราไผ่หวานย่าบอกหนึ่งจาน
ก็ย่าบอกหนึ่งจาน
อ่าฮะ อ่า
ย่าบอกหนึ่งจาน
โอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยย่าน่ากินไหมล่ะ
เดี๋ยวหากะเพราก่อน
นี่ผัดกะเพราไผ่หวานนะอือฮึมีร้านเพลิงยายหลอดนี่แหละอ่าฮะ อืมอ่า นี่ ปั๊บก็ให้
เอากะเพราก่อน
อ่า ข้าว
กะเพรายังไม่มี
อ้าวใบกะเพรายังไม่ได้เด็ดนะย่ารอแป๊บนึงอือฮึ ยังจะรอแป๊บนึงผัดกับใบกะเพรายังไม่เด็ดนู่นไปแล้วนู่นละไปแล้วเดินเซิงไปนู่นแล้วไปเด็ดใบกะเพราแล้วนะครับ อือฮึก็คือถ้าลูกค้ามาก็เอ่อ ลูกค้ามาก็ไปเด็ดนะคะอ่าเนี่ยถือมาแล้วถือมาแล้วมาแล้วนี่นะคะ <laughs> ถือมาเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะนี่นะคะ เพลิงเยหลอดนะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูเพลิงเยหลอด อือฮึ อ่า ตลอดเอาน้ำอันนี้นะ
น้ำอะไรลูกโอเค
อือฮึ อ่ะ นี่นะคะ อ่ะ เพิงทำมาให้แบบเฉพาะกิจเลย นี่ แต่ว่าดูนะทุกคน แล้วก็เราก็บอกว่าเรา มันร้อนนะ เขาบอกว่าถ้าร้อนก็ย้ายโต๊ะ ก็เลยยกโต๊ะเมื่อกี้เสียเวลาไปหนึ่งนะคะ เพิงยายหลอดนะคะ มันมิดตรงไหนทุกคนดูแดดมันแรงขนาดเนี้ย ทุกคนดูนะ มันมิดตรงไหนเนี่ย เขาทำของเขาเองเลย เขาก็เอาไม้ไผ่มาขัดขัดขัดนะคะ โอ้ยนะคะ อือฮึ นี่นะคะ เพิงยายหลอดค่ะนะคะ อันนี้ที่นั่งลูกค้า แล้วเขาบอกว่าเนี่ย น้อง Yonk อากาศดี เย็นสบายเลย นหลอดทำให้เฉพาะเลย แล้วดูนะ รูเต็มเลย แล้วก็นั่งกลางแดด อือหือ นี่นี่นี่ เดี๋ยวจะให้ดู อ่าฮะ เยวาด เยวาด มาดูนี่ แล้วดูนะ อันนี้คือออร์แกนิกเลย ออร์แกนิกสุดๆ ปลูกยังไงก็ไม่รู้ มีหมด จะมีมด มีแมลง มีอะไร มีหมด ทุกคนจะเอาอะไร อ่าฮะ เดี๋ยวยงจะชิมให้ทุกคนดูนี่ ลูกน่ากินเลย อ่าฮะ เวลาล้างยายหลอดบอกว่า นี่ให้มาล้างในตุ่มเลย ล้างในตุ่มเลย ดูนี่นี่นี่แล้วดูขันยายหลอดนะ อ่าฮะ นี่ขันยายหลอด อ่ะ ล้างน้ำยายหลอดบอกว่าล้างน้ำตรงนี้เลย ปั๊บ นี่ล้างนี้เลย ปั๊บ อือฮึ ปุ๊บ อืม
พอยัง
วิ่งนหลอดมากไป
ไปมันจะกินอะไรวะ
เออ เอาออก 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 เออ เอาออกนั่นแหละ พอแล้ว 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 นี่ทุกคน อ่ะฮะ เขาเรียกอะไรนะนหลอด มะปรางหรือมะยมชีส มะยมชีส นี่คือมะยมชีส เอ่อ สวนยายหลอดเลยนะ นี่นะคะ ยายหลอดเขากำลังจะจับใส่ถุง แล้วก็เอาไปขาย อ่า นี่ค่ะ มาเต็มเข่งแบบนี้เลยค่ะ เยวาด มากินด้วยกัน ย่า มากินด้วยกัน ยายดุก ยายดุก เลิฟเลิฟ นี่ค่ะ วันนี้มากินผัดกะเพรา เอ่อ หน่อไม้หวาน อือฮึ อืม อือหือ อืม หวานเจี๊ยบ
ก็บอกว่ามันหวานให้ชิมให้ชิมตั้งนานแล้วนะ
ลูก ลูกขี้เหร่มากอ่ะ
ถ้าหลอนให้ชิมตั้งหนักนี่มานั่งข้างนี่ลุงจะร้อนป่ะข้างนั้นน่ะ
อืม มีการย้ายที่นะ แล้วก็บอกว่าเขาดี อือฮึ
นี่มานี่มา
อืม ย้ายที่อีกแล้วหนึ่ง
เอาเออน่ะ
อือฮึ อืม
น่ะเองเอาน้ำขวดใช่ไหม
อือฮึ อืม
เออนั่งตรงนั้นจะเย็นหน่อย
จะได้กินกี่โมงก็ไม่รู้อ่ะ อือหือ อือหือ อืม หวานเจี๊ยบ
หวาน
อือหือ
แต่ถ้าหลอกว่ามันหวาน
หวานเจี๊ยบมาก ไหน อืม ขอบคุณค่ะย่าอืม อืมมาแล้วมาแล้วมาแล้วเสียงมาแล้ว น่าจะย้ายโทรศัพท์ก็ยายหลอดให้ย้ายที่ย้ายไปย้ายมาย้ายไปย้ายมาย่าอือฮึ
อืม
นั่งพักเนี่ย สวยแบบฉบับของยายหลอดฮะ
อืม
แต่หวานเจี๊ยบเลย อืม ไม่ได้หวานอะไรยายหลอดไม่มีตังค์ซื้อปุ๋ย ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์เปิดน้ำด้วย ก็เลยแบบออร์แกนิกเลยธรรมชาติอือฮึอืม อุ้ย วันนี้ผัดกะเพราอร่อยอ่ะ
นะ
แอบใส่ผงชูรสไปกี่ช้อนเนี่ย
บ้าเขาใส่น้ำตาล
อืมสามจานอือหือ
เขาใส่น้ำตาลอร่อยใช่ไหม
อืม อือหือ
ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึง
วันนี้ผัดกะเพราอร่อยเฉยเลยอ่ะอือหือ อืม นี่ไม่เบรกยายหลอดไม่ได้นะ ถ้าไม่เบรกนะยายหลอดทำเผ็ดนะ
อืม
อืมเหงื่อไหลใครย้อยเลยนะ ไม่พอนะทำเผ็ดไม่พอนะทุกคนนี่ต้องทาครีมกันแดดมานะคะอ่าครีมกันแดดอยู่ในถุงนะคะย่า อยู่ในถุงฟ้านะคะสนใจก็ไปจิ้มเลือกดูได้เลยนะคะเออขายของนั่งตากแดดนะคะทุกคนดูนะคะ
อืม
มาเพลิงยายหลอดแบบนี้ไม่ทาครีมกันแดดมาไม่ได้นะคะขายของด้วยนะคะ
<chuckles>
แวะขายของแป๊บนึง อืม แล้วถ้าไม่เบรกนะ ข้าวจะอีกเท่าตัว ข้าวอีกเท่าตัวเลย อืม จานนี้กี่บาทนะ
ค่ะ
ห้าสิบอืม แล้วบอกว่าเอาข้าวออกครึ่งนึงก็ห้าสิบเหมือนเดิมนะดังนั้นน่ะเออ <laughs> ดังนั้นใครจะสั่งแบบเต็มๆแล้วเอาให้ยายหลอดใส่กล่องกลับบ้านครึ่งนึงก็ได้นะ <laughs> อืม พี่พรพรอืม อืม อืม อืมนี่ยายดุกอร่อยมากเลย อืมยายวาดอยากกินแน่เลยเนี่ยยายวาดอยากกินหน่อไม้ให้ย่า ดูพี่พรเนี่ยน้ำลายไหลแล้วเนี่ย อืม อืม เขาทำเพิงให้ยงนะ
อืม
อืมเดี๋ยวก่อน ไม่ซื้อราคามา
นู่นนั่นเหรอจะไปเอาไอ้นู่นมาใส่เขาไม่ว่างคนทำเขาไม่ว่างนั่นเหรอจะไปเอานั่นมาขึงนั่นน่ะเนี่ยไอ้ผ้าเขียวนั่น
อืม อืม
เออแล้วเอาอันนี้ใส่ไปก่อน
อืม
ไอ้ทิศมันไม่
เขาทำเขาทำเพิงให้ยงนะ
ไอ้ทิศมันไม่ว่างเลยโยงเอ้ย
เนี่ย เขาทำเขาเอาไม้ไผ่มาขัด เสร็จแล้วเขาก็เอาทางมะพร้าวมาวาง ลูกแดดนี่ส่งหัวยงน้ำมงน้ำเมนี่ดีถ้าทาครีมกันแดดมาทุกคน ครีมกันแดดอยู่ในเอ่ออยู่ในถุงฟ้านะทุกคนจิ้มไปได้นะคะอยู่ติดติดผลิตภัณฑ์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อือหือ
อย่างงั้นก็ชื่นฉ่ำดีฮะไม่ได้ทำสักที
อืม อืม
เดี๋ยวว่า
แต่ถ้าขึ้นไปนั่งข้างบนนะเขาเปิดน้ำหัวสปริงเกอร์ให้
เออเออ
แต่อันนี้เปิดไม่ได้นะตัวเปียก
เออ
เพราะหลังคามีแต่รูคนดูหลังคา อือหือนี่ฮะ หลังคายายหลอดเขาทำต้อนรับเลย ต้อนรับขับสู้ อืม เนี่ย พี่ไอ้ายดูยายหลอดทำกับยงเด็ อือหือ ร้านยายหลอดเนี่ย ถ้ายงมาแล้วไม่มีใครเข้าแล้วอะ อืม
โอ้ยไข่รถไข่วะ
อือหือ อร่อยมากเลย เจ๊พรอร่อย เจ๊พรสวัสดีค่ะ อืม ดูนะ ลูกสวยๆ เดี๋ยวให้ดูในถุงยายหลอดจัดถุงถุงกี่บาทนะ
โลห้าสิบลูก
โลห้าสิบอันนี้ถึงโลยังอ่ะ
อืม โลนึง
อืม แถมกี่ลูก ครึ่งลูก ดูนะ อันนี้ออร์แกนิกเลย อืม เนี่ยฮะ อะไรนะมะปรางอะ
น้าหลอดไม่มีเวลาเก็บมาเช้าเก็บหมด
หวานเจี๊ยบ ต้นของยายหลอด ปุ๋ยก็ไม่เคยใส่ ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ซื้อปุ๋ย อืม ยาไม่เคยฉีด ไม่เคยใส่อะไรเลยอ่ะ น้ำยังไม่เคยลดเลยอ่ะ ธรรมชาติสุด
อืมฝรั่งเขา
ๆ อืม อืม ดูนะ ทุกคน
อืมฝรั่งเขา
ปลูกฝรั่ง ห่อฝรั่งเอง อืม
เมื่อกี้ไปหอมาแล้ว
เนี่ย จะอยู่บ้านนิ่งๆไม่ได้ เปิดร้านขายของเนี่ย มียงมาเป็นลูกค้าอยู่คนเดียวอ่ะ ด้วย วังเวงอ่ะ
<laughs> วิววิว
<laughs> อืม เห็นยงมากินบ่อยๆเนี่ยนะคะ ยายหลอดนี่เหมือนน้าแท้ๆคนหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนนะคะ อือฮึพอยงโตมากับยายหลอดเลยนะคะ ทุกคน อ่ายายจิสวัสดีนะคะ อ่า ไม่ใช่ญาติแต่ เอ่อ เป็นมากกว่าญาติอีกนะคะ ทุกคน อือฮึ อือหือ อืม อร่อยด้วยวันนี้ เดี๋ยววันหลังมากินส้มตำดีกว่า อืม ฟินสุดๆยายจีกินข้าวหรือยัง เข้าสวนแต่เช้าเลยอ่ะ อืม อืมหาคุย อ่า มาแล้วนะจ๊ะ มาหาคุยนะคะ เพิ่งลงจากรันเวย์มานะคะ
อืม
อืม อือหือ ตกลูกเหลืองๆยายหลอดนะคะ
เอาเยอะแยะไปลูกอืม
อือฮะ ต้องไปล้างก่อนนะคะ เดี๋ยวไปแอบล้างก่อนนะคะทุกคน
ล้างในตุ่มนะก็ได้ลูก
เพราะมันมียาง ฮะ
ล้างในตุ่มมันก็ได้
มันมียางนิดนึง
ป้า ขอซื้อลูกไอ้นี่หน่อยสิ
เอาลูกอะไรจ๊ะ
เก็บเอง
อ่าอ่าเก็บเลยเก็บเลย
อ้าวนี่นะคะ มีลูกค้ามาแล้วหนึ่งนะคะ นี่นะคะ
เอายี่สิบบาท
เอาเอาเลยเอาเลย
อืม
อ่ะ
สอยเลย
อืมนี่
ไป ไปสอยเลย
หุย
อันเนี้ย
อยากกินน่ะ
แล้วแหม่มจะเอาลูกอะไร
ไหน
เนี่ย
หนูจะเอาลูกอะไร
อือ
มัน
ไม่
หือ
จะเอาลูกนู่นน้าหลอดมีหลายลูกน้าหลอดมีหลายลูก
อือหือเนี่ย
อันนี้ขายไงอ่ะ
อืม
โลสามสิบลูก
แอบด้วยนะ
โลสามสิบ
เออ
เอาหนูเอาอันนี้ดีกว่า
หวานเจี๊ยบเลยอะ
<laughs> หนูเอาอันนี้ดีกว่าเอาเอาลูกไหนยัง
เอาไม่ไม่เอาไม่ถึงโลเราเอาแค่เนี้ยอันเนี้ยเอาเอาเนี้ย
เอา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 
อืม
กี่บาทเนี่ยอันเนี้ย
อืม
เอาเอาช่างก็ได้
ประมาณแบบบ่ายสอง
เดี๋ยวฝรั่งไม่ได้เลย
ประมาณบ่ายสองยายหลอดเขาจะขับสามล้อ
เดี๋ยวฝรั่งไม่ได้ทำไมหนูไม่เอาลูกใหญ่
ไม่เอาอ่ะ
ไม่ชอบกิน
หนูไม่ชอบกินลูกใหญ่
ขับสามล้อไปตลาดแถวเนี้ยแถวนี้เขาตรงไหนมีตลาดยายหลอดไป
พอแล้ว กี่บาท
ยี่สิบบาท
ตรงนั้นน่ะ
ฮะ
ยี่สิบบาท
เอายี่สิบบาทโอเค
อืม
แต่หนูให้นี้แล้วมาแล้วนี้
ใช่ให้ไปแล้ว หนูหนูจะเอาอันนั้นอีกสิบบาท
โอ้ โอ้
อืม
เออเอาสอยไอ้ใหม่มันเอาที่สอยไปไหนไม่รู้สอยดีดีอยู่
หนูไม่มีเศษ
อืม
แค่
อื้อฮือ
ขายไม่น่าสิบบาทอะ
ขาย
อืม สอง
น้าหลอดสอยไปขายทุกวัน
สองบาทแกก็ขายแล้วยายหลอดอ่ะ
เอออะ
อืม
หนูไม่มีเศษอ่ะ เอาทอนให้หนู
โห
มีแค่ห้าบาทเอง เอาเอาไป
อืม อื้อฮือ อร่อยจริงๆนะเนี่ยผัดกะเพราหน่อไม้เนี่ย
หนูหนูเอากี่บาท
หนูเอาสิบบาทพอ
อื้อฮือ
เอาสิบบาทค่ะ
มีฟันกินอะไรก็อร่อย <chuckles> ยายจินะคะ
หนูหยิบตะกร้ามาให้ยาย
อือฮึ ยายจิต้องกินหมูเด้งค่ะ
นี่ตะกร้าสีเขียวนะลูกเออนะ
ยายจิหมูเด้งอ่ะ ต้ม ต้มจืดอะอร่อยนะ
จ่ายไปแล้วนะ
เออจ้ะ
อืม ลุงชอบกินมากเลย
อ๋อ
ค่ะ
เต้าหู้เงี้ย
เห็นฝรั่งก็อดไม่ได้
อื
เห็นฝรั่งอดไม่ได้อีก
ม อื้อฮือ อร่อยอิ่มเลยอ่ะ
เก็บเองเลยนะ
ฮะ
หนูเก็บเอง
เออเก็บเอาเลยเก็บเอาเลย
อืม มาครัวเนี่ย เปิดตู้เย็นแล้วผัดกะเพราเองก็ได้ เพราะตั้งไว้ตรงเนี้ย ไม่ค่อยสนใจหรอก บางทีก็ไปสอยมะพร้าวอยู่หลังบ้าน บางทีก็ไปตัดหน่อไม้อยู่หลังบ้าน อืม เลือกไปเถอะ เปิดร้านทิ้งไว้งั้นน่ะ อืม สุดยอดแล้วยายหลอดอะ ขยันมากนะคะ ไม่รู้ทำไปเพื่ออะไร อืม ทำงาน เอ่อ ทำงาน แปดเดือน ป่วยสี่เดือน อืม แต่ไม่ยอมอยู่เฉยๆ เราอยู่เฉยไม่ได้
เฉยไม่ได้หรอกนะหลอดเออ
อืม เนี่ย เห็นแกแพ็คๆแบบเนี้ย เดี๋ยวบ่ายสองแกก็จะขับสามล้อแกมีสามล้อคันนึง แกก็ไปหาตลาด ตรงไหนมีตลาด ตลาดนัดอ่ะ มีทุกวันน่ะเนาะ แกก็ไปค่อมขายอยู่ตรงตลาดนัดแก เก้าอี้ตวง อืม ประมาณกี่โมงกลับบ้าน
หก
หกโมง
อืม
กลับสักห้า
ห้าโมง
กลับสักห้าโมงกว่าๆ เตรียมกลับแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันมืด อืม ขับรถมืดๆมันอันตราย แล้วเราเป็นแม่ แม่ค้า อืม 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 อื้อหือ หวานเจี๊ยบ กินทุกคนดู มะปรางยายหลอดนะคะ มะปรางที่ไม่มีสารอะไรเลยนะคะทุกคน ไม่สวยด้วย
ยาเยินไม่เคยฉีด
มองลูกก็ไม่น่ากินด้วยนะ ไม่มีสาร ไม่มีอะไรดีเลยอะทุกคน <chuckles> อ่ะลองชิม
ไม่หกอันลงเรื่องเนี้ย
อือหือ อือหือ หวานเจี๊ยบ อืม
มายงเอ้ยนะไม่ยง
ใช้คำว่า เอ่อ ใช้คำว่าอร่อยเปลืองมากอะ อืม อืม
นี่หก
อือหือ หวาน หวานมาก
ก็ยาเยอะไม่เคยจะฉีดนะหลอดจะให้ไอ้ทิศ
มันหวานแล้วมันก็กรอบอ่ะ
อืม
อืม อืม ย่าหวานกรอบ คือกินทั้งเปลือกได้เลยอ่ะ มันปลอดภัย มันปลอดภัยเกินร้อยอ่ะ อืม
นี่ลูกเอาไปล้างเอา
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ อันนี้น้าหลอดให้หนูอ่ะ
อืมเอาไปกิน
อืม ดีเลยอ่ะ กินข้าวจานนึงอะ ได้ได้มะปราง ไปกินเล่นอีกถุงนึงอีกอ่ะ อืม อือหือ อืม ฟินมาก อืม โอ้ยทุกคนอร่อย อร่อย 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 อืม โอ้ยพี่อ้าย อืม พี่อ้ายขอบคุณนะคะ อือหือ อันนี้กินให้พี่อ้ายเลยถ้าอย่างนั้น อือหือ อืม อืม กรอบฟินมากนะคะ อืม ใช่ไหมเจ๊พร หนูจะบอกว่าอันนี้ครั้งแรกนะคะ อืม ขอบคุณพวงมาลัยจากพี่อ้ายนะคะ ครั้งแรกนะคะ ที่หนูกินทั้งเปลือกเนี่ย เพราะว่าหนูเห็นยายหลอดเขานั่งโปรโมท แล้วดูเขาโปรโมทนะ แล้วลูกเขาขี้เหร่ขี้เหร่เนี่ย นั่งโปรโมทอยู่ว่าให้กินให้กินฟรีโปรโมทแบบไม่ได้ขายนะ เออเขาจะทำไปขายอะแหละ แต่เขาบอกให้หนูมากินเขาฟรี อืม หนูมานั่งตั้งนานแล้วเขาเขาบ่นหนูใหญ่เลยนะว่าทำไมไม่กินน่ะทำไมไม่กินหนูยงทำไมไม่กิน อืม อือหือน่ากรอบมากเลยอ่ะ อืม อืมกัดกัดให้พี่อ้ายดูหน่อยอือหืออืมอืมฟินมาก กรอบมากเลยน่ะ กรอบจริง กรอบจริงแล้วก็มันดูเหมือนจะไม่มีเนื้อแต่พอกัดไปแล้วมันมีเนื้อ
ยังไม่ได้อันนี้ล้างไป
อืม เพราะเราเห็นลูกมันเล็ก
เอออ่ะ
อืม
เขาชอบกินเหมือนหนูเหมือนกันโอ้โหเอาไปตลาดแป๊บเดียวแล้วมันกินกันหนูว่า
อือหือ
มันอร่อยมันมันหากินยากด้วยนะ
อร่อยมาก ทุกคน อืม อืมยายหลอดฮะยายหลอดเอาล่วงๆนี่นะคะล่วงๆเป็นของเรานะคะ ทุกคน อ่า นี่นะคะยายจิเห็นน้องยงกินนะคะกลืนน้ำลายนะคะแล้วหลอดแล้วไม่มีถุงเก่าๆเหรอ
จะใส่ไปเถอะลูก
นะคะอืมอ่ะนี่นะคะ ทุกคน อ่ะไอ้ลูกไอ้ลูกที่มันมีพวงๆนะ เราจะเอาไปให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าอย่างน้อยให้เขาให้เขาจับนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปล้างเลยนะทุกคนนี่อือฮึ
เออเอาไปล้างค่ะ
อืมกินข้าวห้าสิบนะคะ ได้มาปางอีกนะคะ อันนี้ฉำโบะละอืม
โอ้ยแค่นี้ก็โลกว่าแล้วว่ะ
นี่ทุกคน โอ้โห ของดีนะคะอ่ากินทั้งเปลือกนะคะ จะได้คุณค่าทางอาหารมากกว่า เป็นวิธีที่กินที่ถูกต้องนะคะผลไม้แต่ละอย่างมีวิธีที่ต่างกัน
อ่ะ ล้าง
อุ้ยขอบคุณเจ๊พรค่ะ เนี่ย ครั้งแรกเลย เพราะหนูเห็นเชียร์ใหญ่แล้วก็ไม่ไม่ให้มีดไม่ให้อะไร หนูบอกให้หนูไปล้าง ไปล้าง หนูยงไปล้าง กิน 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 หนูก็ไม่กินแล้วเขาก็แบบบ่นหนูอยู่นั่นแหละ อืม พอหนูกินแล้วคราวนี้หนูติดใจเป็นไงล่ะ ต้องยกให้หนูเป็นโลเลยอะดูดิ เออยายหลอดนะยายหลอดเนาะปาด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 ดู อืม อันนี้มันกินได้ไหมเนี่ย
ได้หมดละลูกมันไม่เปรี้ยว
เอา อืม
มัน
อืม
อร่อยมันกรอบ
อืม
มันหวาน
อันนี้มันช้ำละ มันร่วงเหรออร่อยอันเนี้ย
มันหล่นมันร่วงออกจากไอ้นี่น้าหลอดสอย
อืม อ๋อ อ๋อ
มันร่วงออกจากกิ่ง
นี่ทุกคน
น้าหลอดเอาไม้บิด
อืม นี่นะคะ ได้มะปรางฟรีมาอีก นี่ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราก็ไปแอบกินที่ทำงาน เราจะไปล้างแล้วก็ไปแอบกินนะคะ อ่า ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ Yonk happy share จะไม่ค่อยได้เอ่อไลฟ์นานนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ อ่าฮะ ก็จะได้ไปเอ่อสนุกกันบ้านอื่นต่อนะคะ ยงก็มาสร้างสีสันบันเทิงให้นะคะ ในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ ทนไม่ไหวแล้วนะคะ เดินไป เดิน อ่ะยายดุก ยายดุกเบาเบาเบาดูแลหุ่นด้วย เออ คุณยายคนสวยของเรานะคะ ขอบคุณยายดุกนะคะ ขอบคุณเจพรนะคะ ขอบคุณยายวาดนะคะ ขอบคุณยายจินะคะ ขอบคุณย่าน้องคูณ ขอบคุณพี่พรพรนะคะ แล้วก็ขอบคุณพวงมาลัยน้ำใจนะคะ จากพี่อ้ายนะคะ อ่า หิวสั่งตำป่าแล้วนะคะ ย่าบอกไม่ไหวแล้วนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนนะคะ แดดร้อนๆแบบนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อ่า ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วอย่าลืมทาครีมกันแดดก่อนออกจากบ้านด้วยนะคะ <laughs> ขายของอีกแล้วนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย <laughs> อืม เดี๋ยวมัน
<laughs>